จะอันดับวันนี้คือ จะให้อันดับที่ตัวที่ผมชอบเล่นให้คนอื่นเล่นความคิดเห็นส่วนตัว ตัวแรกโรเจอร์หืมถามว่าจะเอาไป research เหรอ ไม่ส่วนมากแล้ว จะเอาไปแบบว่านี้ชอบแบบว่าเราโรเจอร์อะมันก็เจอคนเอามาเล่นนะ แต่ส่วนมากเราเอามา research แม่งก็ไม่รู้เรื่อง แม่งกูซื้อมาเฉยๆเพื่อทำเงื่อนไขของยัตตาเจไปเลยมึง อีไปแกส้นตีนกูเพราะว่าโรเจอร์ถึงมัน research ดี แต่แลกมันกับมันเนี่ยวิ่งช้า stamina พอๆกับดูอี้กับพอกับตัวเริ่มต้นแต่แม่งเจอไม่ค่อยเจอคนใช้เล่นตัวนี้บ่อย เพราะว่าตัวมันกากแต่มันดีตอนช่วงนั่นแหละ ถ้าไม่มีคนแบบก็แตกกันแหละ เดน dandy เหรอเลดดี้อันดานี่คือเลดดี้เขาใจดีมากที่สุดในนั้นที่จะเจอเขาแต่เขาโดนออกจากเกม เพราะว่าเขาใจดีเกินไป นี่คือการสมมุติ เพราะว่าเขาใจดีเกินไปเลดดี้ดูอันดับ ไม่แบบเพราะว่าบางถ้าเป็นเลดดี้อ่ะคือมันจะขายของดีโคตร ขายแบบว่า bandage น้ำโค้กขายช็อกโกแลตแต่มันน่าจะไม่เกี่ยวนะ แต่ถ้ามันให้ bandage เยอะนั่นแหละเลดดี้ใช่ ใช่เลย ไม่หรอกส่วนมากเลยไม่ค่อยเจอหรอก มีแต่มันจะกระทืบอะ สแคปเยอะสแคปคือตัวมันไม่ค่อยดีนะ แต่วิ่งโคตรช้า แม่งเหมือนโรเจอร์นะ แต่ดีแต่พออัปเดตมาแล้วมันเราสามารถดึงตัวเองไปหาเครื่องปั่นน้ำหมึก มันอาจจะไม่ค่อยดี แต่ถ้าดีๆหน่อยคือให้มันวิ่งเร็วประมาณสัก2-3ดาวนี่ดีๆมัน stamina มันตัน stamina มันก็เยอะ แต่แลกกับมันวิ่งช้า คือถามว่าจะให้อยู่อันดับอะไรมันก็ใช้ได้นะ แต่มันมีประโยชน์แค่ให้กูถ้ามันมีประโยชน์แค่ ให้กูอะไปทำภารกิจมี scrap อยู่ด้วยต้องถึงชั้น25ถึงจะขวาได้ skin vintage ตัวต่อไปบล็อกเคนบล็อกเคนเหรอ คือแบบว่าบล็อกเคนมันเป็นตัวน่ารำคาญ ไม่มีใครค่อยจับมันมาแบกด้วยอะ คือแม่งกูมีแต่พอไอ้บล็อกเคนมันมาใช่ไหม แม่งกูจับฆ่าทิ้งอะ ไม่จริงๆ มันอยู่ไม่เกินอยู่ชั้น 2 ถ้ามันเจอกูอะ ฆ่าทิ้ง ลากชีวิตสเต็ปไปใส่รัวๆ พูดถึงกูนะ เพราะว่าไอ้บล็อกเคนกูเกลียดมันมาก เพราะฉะนั้นมึงไปอยู่ข้างล่างสุดเลย เอ้ย มึงอยู่ข้างล่างสุดเลย บล็อกเคนตัวน่ารำคาญ แต่อย่านับกูว่าตอนต้นเกมเนี่ยคิดว่าพวกเองคิดว่ากูใช้บล็อกเคนเหรอ ไม่ กูตอนต้นเกมกูใช้ป๊อปปี้ให้เพื่อนแบก แจ๊งแจ๊ง แล้วจากนั้นกูก็ได้ดูอี้ แล้วกูก็ไปฟาร์มเอากูปได้ คือบล็อกเคนมันน่ารำคาญที่สุดแล้วอะ คือบล็อกเคนคนเกลียดเยอะที่สุด ด้วยเหตุผลโง่ๆ แบบว่า ก็แค่ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ส่วนมากเลย คนที่เกลียดบล็อกเคนมีแต่ผู้เล่นใหม่เท่านั้นแหละ กูบล็อกเคนน่ารำคาญตรงที่ว่าแม่งจะเสือกลอยเข้าตีบ่อยๆ แม่งกูแทบจะจัดการ แม่งถ้าโชคดีคือแบบว่า ถ้ามึงพวกเองโชคดีแบบว่า บล็อกเคนมันแบบว่ามันออกจากกลุ่มอะ เดี๋ยวถ้ามันหลุดคือมึงโชคดี จะไม่มีตัวภาระ ตัวต่อไป จีจี้ ตัว RNG สกิลคูลดาวน์ 80 วินาที คือข้อเสียมันคืออะไรเปล่า คือมันวิ่งสเตมิน่าโคตรน้อย 100 เดียว แต่แลกมากับมันจะได้สกิล RNG สกิลที่มันสุ่มของ กูชอบเรื่องอย่างนี้ จีจี้ ตัวเวรกรรม แม่งตอนชีวิตเสร็จ ลากของไปใส่อย่างเดียว ตอนแม่งกูมีแบนเดจ กูบวงแหนเกินมาก ตอนไอ้จีจี้ กูกลัวแม่งจะดึง กูก็เลยหลบซ้ายหลบขวา จีจี้ตอนชีวิตเสร็จมันวิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อะ กับผีดิ แม่งวิ่งเร็วใช้ได้นะ ตามกูติดๆ เหมือนเด็กเปรต แต่ไม่ใช่ว่าเด็กเปรตนะ เด็กเปรตน่ารำคาญอะ จีจี้ ถ้าถามว่ามันน่ารำคาญหรือว่าทำดี กูยังไม่มีตัวมันด้วยซ้ำ คือจีจี้ คือมันปั่นเร็วหรือว่าอะไร กูยังไม่ดูสแตท ช่างหัวมัน สี่ กูรู้ว่า กูจะถามเหรอครับ ชุบเลี้ยงลูกรัก นี่เลย ชุบเลี้ยงตัวเกรียน ถามว่ามันดียังไง แม่งตัวเกรียน ดึงเพื่อนได้ สามารถสตันเพื่อนได้ ถ้าอยู่ สามารถสตันเพื่อนได้ สามารถแย่งของได้ สามารถทำได้ทุกอย่าง เป็นตัวรอด เป็นสายปั่น ไม่เป็นตัว มันสามารถตัวดึงคนเข้ามาในลิฟต์ได้ แต่จะไม่สามารถจะดึงคนที่อยู่ในลิฟต์ออกมาได้ เพราะว่าแอดมินมันรู้ไง ถ้า และกูอะวิ่งเร็ว 4 ดาว วิ่งเร็ว 4 ดาว อีก รู้ไหม สอง อีกสาม อีกสอง อีก 3 ดาว อีกเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ 3 ดาว เป็นการเดินของความเร็วการเดินของมัน อีก 4 ดาว เป็นการวิ่งของมันไง ถูกไหมล่ะ คือไอ้กูแม่งเป็นตัวเกรียนหนักที่สุด ถ้าจะทำได้อะ แม่งใช่ บอกเลยคือ บอกเลยว่าถ้าแอดมินแบบว่า กูไม่อยากพูดว่ะ คือ ticket ของมันไม่ดีนะ เออ แต่ว่าไอ้กูแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลยอะ วิ่งเร็วอะ แม่งตัวล่อเพชรโบเลยนะ แต่ถ้าอยากจะล่อเพชรโบพญามารอะ แต่มึงต้องมีของเพิ่ม stamina หรือเพิ่มความเร็ว ถ้ามึงไม่มี มึงอาจจะแตกอะ และมึงต้อง ถ้ามึงล่อไป แนะนำเลยนะ ถ้ามึงจะล่อไอ้พญามาร แนะนำเลยนะ มึงล่อไปไกลๆ อย่าให้มันอยู่ตรงทีม เพราะว่าทีมมันจะด่า หรือว่าถ้าเองล่อดีๆอะ มึงล่อไปอยู่ตรงอะไร ไม่มีใครด่ากู แต่มึงโดนด่า กูโดนด่าครั้งแรก ทุกคน แม่งไอ้กูอะเป็นได้ทั้งห้าสี่อย่าง หนึ่งเลยสายเกรียน สายล่อ สายปั่น สายช่วยเหลือไง มันดึงคนได้ตอนคนกำลังโดนไล่ใช่ไหม มึงก็ดึงไป แล้วพอมีคน พอมีกรุ๊ปอยู่สองตัวใช่ไหม พอกรุ๊ปมันล่อใช่ไหม มึงดึงกรุ๊ปจากนั้นมึงก็ล่อต่อเหมือนกูไง เออ ตัวนี้คือยัตตา เออ ซึ่งวันนี้กูจะเกะ กูทำเงื่อนไขของมันคือต้องมีตูนประมาณสัก 15 ตัว ซึ่งกู research มันไปแล้ว 50% มันคือแบบว่าช่วงแรกๆที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ คือไอ้ยัตตาชีวิตเสร็จ แม่งเจอบ่อยๆ เจอบ่อยๆ เพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆ ผ่านไปเป็นเดือน แม่งไม่ค่อยเจอเลยอะ เพราะไม่ค่อยเจอไอ้ยัตตาเลย เพราะว่าคือช่วงแรกๆต้นเกมอะ แม่งเจอบ่อยๆ เพราะว่าแอดมินลืมปรับอันนี้หรือเปล่าวะ ลืมปรับโอกาสที่เจอมันอะ แม่ง และไอ้ยัตตาเนี่ยข้อเสียมันคือ stamina น้อย แต่สามารถเป็นสายล่อได้ นิดนึง นิดนึงแนะนำคือมึงเอา combo นี้ เดโซกับ ticket ของเดโซกับ ดูอี้ เพราะว่ามันจะคอมโบด้วยกัน ถ้ามึงอยู่ชั้นไหน มึงก็ได้ชั้นนั้น อยู่ชั้นไหนอยู่ได้ชั้นนั้นแบบนี้ อันนั้นแหละ กูไม่บอกความสามารถ ไปบอก ไปดูช่องอื่นไป ไม่ชอบดูไม่แคร์ อยากดูไม่อยากดูไม่แคร์ อันนี้ไอ้ยัตตานี่ข้อดีกว่ามันคือแบบว่า แม่ง คือตอนปั่นน้ำหมึกเสร็จ ปั่นน้ำหมึกเสร็จคือทุกทีไร แม่งจะได้ขนม มีโอกาสได้บล็อกโอ คือเอาไปเลย B อ้อ ชิมโป ไอตัวเหี้ยนี่กูก็แค่ซื้อมาเล่นๆ เพื่อจะเอาเงื่อนไขของยัดตามเฉยๆ น่ะ ไอ้เหี้ยกูจะยัดหน้าไอ้ชิมโปเอง แม่งต่อยไม่สนลูกใคร โกรธไม่สนใคร ฮะ มึงมานี่ มึงมานี่ มึงอยู่กับบล็อกเทน ไม่ มึงอยู่หน้าบล็อกเทนเลย เพราะว่ามึงกาก เพราะว่ามึงเกลียดตูนทุกตัว และมึงอะโดน dandy nerf หนัก หนักมากจนหนึ่งดาวหนึ่งดาวจนตัวเองเกลียดคนไม่สนลูกใคร เพราะสิ่งนี้ เพราะว่า dandy nerf ไอ้เจ้าชิมโปเกินไป จนมันขี้กลายเป็นกู้ขี้โมโห เพราะว่ามันอยากเป็นตัวโกงไง มันก็เลยขี้โมโหไง L เหรอ ไม่ มึงจะได้ L เหรอ ไม่ให้เว้ย นี่ มึงมันโคตรกาก เนื้อเนี่ยบอกว่ามึงเกลียดคนมั่วๆ ไม่สนตัวเอง โดนแอดมิน nerf เท่าไหร่แม่งก็ไม่เข็ด nerf ไป nerf มาจนไม่มีอะไรจะ nerf แม่งก็ยังเสือกเกลียดกู อีกหน่อยแอดมินอะ nerf นิสัยมึงจนแห้งสนิท ฟิน ช่วงเล่ๆ คือเพื่อนแนะนำบอกว่าให้เล่นฟิน เพราะว่าฟินเป็นสายปั่น ฟินเนี่ย stamina โคตรน้อย น้อยมาก ฟิน คือแบบว่าตอนมีใครปั่นน้ำหมึก แม่งจะวิ่งเร็วมาก ใช่ตอนปั่นน้ำหมึกเสร็จ ถ้ามีคนปั่นน้ำหมึกเสร็จพร้อมกัน มึงจะวิ่งเร็วยิ่งกว่ากูกับเพชรโบ แต่แอดมินรู้ไง มันก็เลยสั่งอันนี้ไง มันก็เลยปรับอันนี้ อยู่ได้ 10 วินาที buff อันนี้ มึงวิ่งเร็วเท่าไหร่ มึงก็หนีไม่พ้นเวลา มึงคิดว่าไอ้ฟินรอดได้อะ ไม่ มันรอดไม่ได้เว้ย คือแบบว่ามันจะตอนมึงปั่นเสร็จทุกเครื่องเลย ถ้ามึงปั่นเสร็จเครื่องสุดท้าย มึงก็จะวิ่งเร็ว เหมือนที่ มึงก็จะวิ่งเร็วเท่าเดิม 33% เหมือน ticket ของจอยไลน์อะ ไอ้เหี้ยนั่นแหละ เออ คือแบบว่า ticket ของจอยไลน์บวกพลัง 30% แต่อย่าคิดว่ามึงจะได้เอาไปล่อวิ่งเร็วขึ้นนะ เพราะว่า ticket ของมัน คือแบบว่า ticket ของจอยไลน์เงื่อนไขของมันคือมึงต้องอยู่ใน panic mode มึงถึงจะใช้มันได้ มึงก็จะวิ่งเร็ว มึงก็จะวิ่งเร็ว speed หมาเลย วิ่งเร็วเท่าจอยไลน์ไง ว่าวิ่งเร็วแค่จอยไลท์แต่พูดถึงไอ้พวกที่มันพวกมึงเล่นตัวทิชาหรือปมหรือกูหรือไอยตาหรือว่าผีเสื้อแล้วดูบท2000ตัวที่มันวิ่งเร็วสี่ดาว มึงทุกตัวเลย มึงลอง พอมึงก็จะวิ่งเร็วขึ้น ไม่นะตัววิ่งเร็วสามดาว คือฟินมันไม่ได้เรื่องอ่ะ คือกูไม่ใช่แล้วว่าฟินอ่ะ อย่างน้อยก็ไม่แย่เท่าสแครปนะ แย่เท่าเหมือนกันเลย กูจอยไลท์แม่งกูจะแทบจะเลือกชื่อมันอย่างเดียว มึงรู้ไหมตอนมันเป็นชีวิตเสร็จเฮ้ยกูลืมบอกไปไอ้ฟินอะถ้ามึงปั่นน้ำมึงเสร็จไอ้ฟินร่างชีวิตเสร็จถ้าชั้นไหนมีฟินหรือชั้นไหนมีฟิน ถ้ามึงตอนมันเล่นเดนตอนมึงเล่น dandy run combo กับฟินแม่งโคตรเหี้ยเลยฟินอะคือมันจะ slow มึงสามเท่า ใช่เลย แทบจะหนืด ใช่ บอกแค่นี้แหละ แต่ว่าแต่จอยไลท์คือมันเป็นสายปั่นไวปั่นเร็ว ปั่นไวที่สุดในเกมแล้ว มันเป็นตัวที่ปั่นไวมาก ซึ่งกูยังไม่มีมัน ซึ่งมันแบบเลยว่าตัวให้ระดับ A เออซึ่งจอยไลท์แม่ง ถ้ามึงไม่อยู่ใกล้ๆมันตอนมันร่างเป็นชีวิตเสร็จ คือถ้ามึงไม่อยู่ใกล้ๆมัน มันก็จะวิ่งไล่มึงเหมือนหมาเลย เหมือนมึงเป็น มึงคิดสภาพดูดิ มึงอ่ะเหมือนมึงอ่ะปั่นแล้วมึงอยู่ดีๆ แม่งพอมึงไม่ดูแลจิตใจมัน พอมันจิตใจมันไม่ดี มันเหงาจนแบบว่าพุ่งมากอดมึงจนสีเลือด มากอดมึงอะกระแทกพยายามมันพยายามจะกอดตัวมึงไม่หนี แต่สุดท้ายมันหลุดหนีเพราะว่าตัวมึงเป็นสำหรับมึงส่วนสเปาสเปาเหรอ แม่งมันเป็นได้ทุกอย่างสายล่อสายฮิวสายปั่นเป็นได้ทั้งทุกอย่างเลยสามอย่างเนี่ยคือถ้ากูได้มันมาจริง ๆ ชุบเลี้ยงลูกรักนี่เลย จัดซีได้แค่นี้แหละ ตัวที่เหลือกูขี้เกียจมาใส่แล้วเพราะว่าเมมกูเต็มเว้ยเดี๋ยวกูแหลก